เป็น 10 เพิ่มแต้มไปเป็น 1 3 1 ผลออก 3 1 นะฮะก็มาในที่ในตรงๆนะในที่ใน 2 ตัวบนก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ใน2ตัวนะฮะจับได้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับแล้วก็สถิตินี้เข้ามาแล้วนะฮะในที่ใน5งวดติดนะฮะยังไงก็ขอให้เป็นงวดที่6งวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่12นะครับงวดนี้ลงงวดแรกนะครับเนาะย้ำว่างวดนี้ลงงวดแรกนะครับก็ขอให้งวดแรกที่ลงเนี่ยก็ขอให้เข้าเลยแล้วกันนะฮะสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่31กันแล้วนะครับหลัก10นะฮะจะได้เด่น4ตัว นะครับส่วนหลักหน่วยจะได้เด่น2ตัวนะครับสำหรับในผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน3 3 6 6 4นะฮะก็มาในที่ในนะครับ36ตรงๆเลยในที่ในล่างถัดมาในงวดที่2นะครับ9012และก็45ในหลักหน่วยผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ใน4 0 0 5นะครับก็มาในที่ใน05ตรงๆเลยนะฮะเข้า04ด้วยถัดมาวันที่5นะครับผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ใน1 1 5 0นะครับก็มาในที่ใน11นะมาในล่างเนาะก็รู้สึกว่าจะเข้ามาล่างนี้3งวดติดๆเลยถัดมานะครับวันที่7นะฮะส่วนผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ใน5 4 0 2นะครับก็มาในที่ใน02ตรงๆนะครับในที่ในบนเนาะวันที่9นะครับส่วนผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ใน8 4 3 1นะฮะก็มาในที่ใน3 1ตรงๆเลยนะครับก็ถือว่านะฮะเข้ามาตรงๆนะฮะจับไปตรงๆเลยวันที่12นะครับก็มาดูวิธีการคำนวณขั้นตอนสูตรเลยนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่31นะฮะมาย้อนหลังกันดูนะฮะว่าที่ผมทำมาเนี่ยมันเข้าจริงๆไหมนะครับสูตรง่ายๆเลยนะฮะไม่ได้คำนวณหลายตัวนะครับเนาะก็สูตรนี้ก็จะจับมาบวกกันนะครับเนาะเป็นสูตรบวกนะฮะไม่ใช่สูตรคูณ นะครับก็หาในหลัก10นะครับก็นำในที่ในหลักแสนเนี่ยบวกด้วยเลขคงที่9นะครับหลักหมื่นบวกด้วยเลขคงที่2แค่นี้เลย0บวกกับ9ได้9นะครับ9บวกกันกับ2เป็น11นะก็1บวกกับ9เป็น10นะครับสูตรตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้ม หลัก 10 เพิ่มแต้มนะครับก็จะเป็น0 1 2 3นะเพิ่มให้ได้4ตัวเด่นนะครับก็จะได้แล้วเนาะสำหรับในหลัก 10ส่วนในหลักหน่วยนะฮะเราก็จะนำในที่ในหลักแสนบวกด้วย8เลขคงที่นะครับเนาะ7นะฮะในหลักหมื่นแล้วก็หลัก10บวกด้วยเลขคงที่5 8 7 5 0บวก8ได้8นะครับ9บวกกับ7ได้16นะฮะ7บวกกับ2 7บวกกับ5เป็น12ก็จับบวกกันนะฮะ8บวกกันกับ2เป็น0เหลือ6ตัวเดียว นะครับถึงตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้มนะครับ6ก็จะเป็น7เนี่ยได้แล้วนะฮะ ก็36นะผลออก36ก็มาที่ในล่าง ถัดมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับเลขคงที่ หลักแสนบวก9นะครับหลักหมื่นบวกด้วย2นะเป็นบวกนะสูตรนี้ นะครับ9บวกกันกับ6เป็น15 2บวกกับ2ได้4 5บวกกันกับ4ได้9 0 1 2เพิ่มแต้มให้ได้4ตัวเด่น นะครับส่วนในหลักหน่วยนะครับก็หลักแสนบวก8หมื่นบวก7แล้วก็หลัก10บวกด้วย5 6บวกกับ8ได้14นะครับ2บวกกับ7นี่ก็จะได้9เนาะ6บวกกันกับ5เป็น11จับบวกกันนะครับ9บวกกันกับ1ได้0เหลือ4 สูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับจาก4ก็จะเป็น5ผลออกเนี่ยฮะ05ก็มา05ตรงๆถัดมานะครับเหมือนเดิมเลยนะครับหลักแสนบวกด้วย9หลักหมื่นบวกด้วย2นะครับ9บวก9เป็น18 1บวก2ได้3นะครับ8บวกกับ3ได้11นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น1 2 3 4เนาะ4ตัวเด่นนะครับในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนี่จะบวกด้วยเลขคงที่8หลักหมื่นบวกด้วย7นะฮะแล้วก็หลัก10บวกด้วยเลขคงที่5 9บวก8นะครับเป็น17นะครับ1บวกกันกับ7ได้8นะครับ0บวกกับ5ได้5นะครับก็จะบวกกันนะฮะ7บวกกับ8 7บวกกับ8นะครับก็ได้15เนาะ5บวกกันกับ5เป็น10นะครับสูตรบอกเพิ่มแต้มก็จะเป็น1ในตรงนี้นะฮะก็ผลที่ออก1 1 1 1ก็มาเข้านะครับในที่ในนะฮะใน2ตัวนะครับ2ตัว ตรงๆนะครับเนาะ นะครับในล่างเนาะถัดมานะครับก็นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับในที่ในหลักนะฮะหลักแสนเนี่ยจะบวกด้วยเลขคงที่9หลักหมื่นบวกด้วย2นะครับ6บวกกับ9เป็น15นะครับ1บวกกับ2นี่ก็จะได้3นะครับก็จะบวกกันตรงนี้5บวกกับ3เป็น8นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น8 9 0 1นะครับก็จะได้ในหลัก10ส่วนในหลักหน่วย นะครับก็จะนำไปที่หลักแสนบวก8หมื่นบวก7นะครับแล้วก็หลัก10บวกด้วย5 6บวกกับ8เป็น14นะครับ1บวกกับ7ได้8นะครับ5บวกกับ5เป็น10จับบวกกัน4บวกกันกับ8เป็น12เพิ่มแต้มไปก็จะได้3ผลออกนะฮะ0 2นะ 0 2 ก็มาตรงๆนะครับสูตรนี้ตรงๆทั้งบนทั้งล่าง ถัดมานะครับหลักแสนบวก 9 หลักหมื่นบวกกับ 2 3 บวกกับ 9 เป็น 12 7 บวกกับ 2 เป็น 9 จะบวกกันนะฮะก็จะได้ในที่ 1 เพิ่มแต้มให้ได้ 4 ตัวเด่นก็จะเป็นในที่ 1 2 3 1 2 3 4 4ถัดมาในหลักหน่วยนะครับหลักแสน หลักหมื่นแล้วก็หลัก 10นะครับ3บวกกันกับ 8 เป็น 11นะฮะ7บวกกับ 7 เป็น 14เนาะแล้วก็0บวกกับ 5 ก็จะได้ 5 จะบวกกันนะครับ1บวกกันกับ 4 ได้ 5 5บวกกับ 5 เป็น 10 เพิ่มแต้มไปเป็น 1 3 1 ผลออก 3 1นะฮะก็มาในที่ในตรงๆนะในที่ใน 2 ตัวบนก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะล่าสุดนะครับในหลักแสนบวกด้วย 9 หลักหมื่นบวกด้วย 2 9 5นะครับ9บวกกับ 5 เป็น 14นะครับ0บวกกับ 2 ได้ 2 จับบวกกัน 4บวกกับ 2 ก็จะเป็น 6 เพิ่มแต้มไปนะฮะ7 8 9 ในหลัก 10 ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็จะนำในที่ในหลักแสนบวกด้วย 8หมื่นบวกด้วย 7 แล้วก็หลัก 10 บวกด้วย 5 5บวกกับ 8 เป็น 13 นะครับ0บวกกับ 7 ได้ 7 แล้วก็ 3บวกกับ 5 เป็น 8 จับบวกกันนะครับ3บวกกับ 7 เป็น 0 เหลือ 8 นะครับเพิ่มแต้มไปนะฮะก็จะเป็นในที่ใน 9 ได้แล้วนะครับล่าสุดนะฮะสลับในที่ในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน 6 6 7 8 9 นะครับหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน 8 9นะครับก็จับคู่จับ 2 ตัวนะครับก็จะได้นะครับในที่ จับ 2 ตัวก็จะได้ในที่ใน 6 6 8 6 9 7 8 7 9 9 6 9 7 8 7 9 9 8 9 9 นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ8 9นี่เลยนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับที่ในสูตรนี้ก็ขอให้เข้าอีกเป็นงวดที่ 6 งวดติด 7 งวดติด 8 งวดติดนะฮะแคปหน้าจอกันไปนำไปพิจารณากันได้นะครับสำหรับในล่าสุดนะครับสูตร 2 ตัวนะครับซื้อไปตรงๆเลยนะครับก็สถิติเข้ามาตั้งแต่ในวันที่ 31 กันแล้วนะครับเนาะหลัก 10 นะก็ 3 นะครับหลักหน่วยก็ 6 นะก็มาตรงๆในที่ในล่างนะฮะตั้งแต่ในงวดแรกเลยงวดที่ 2 นี่นะครับหลัก 10 ก็จะเป็นในที่ใน0นะครับหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน5นะก็มาตรงๆอีกแล้วนะครับ2งวดติด มาวันที่5นะครับหลัก 10 1 หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน1นะครับผลออกก็จะเป็นในที่1นะสลับมาล่างมาบนมาล่างนะครับล่าสุดนะฮะก็จะเป็นวันที่7นะฮะก็หลัก 10นะฮะก็ผลที่ออก02นะครับก็มา0แล้วก็2นะครับก็มาบน นี่สลับบนล่างบนล่างนะแล้วก็ล่าสุดวันที่9นะครับหลัก10นี้ก็จะเป็นในที่ใน3นะครับหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน1นะครับผลก็ออก3 1นะครับก็มาตรงๆนะครับ5งวดติดแล้วนะฮะไปในที่ใน2ตัวบนนะครับนี่แหละนะครับก็จะเป็นในสูตร2ตัวบนนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีอีกแล้วกันนะครับ2ตัวตรงๆเนาะสูตร2ตัวตรงๆนะครับวันที่ งวด12นะครับ 12/8 นะลงวันนี้วันแรกก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ